สวัสดีครับ ร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์ วันนี้นอกเรื่องเครื่องเสียงนะครับ วันนี้จะพามาแปลงไฟเพดานนะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะเลยว่า รุ่นนี้มันสามารถแปลงเอาไฟเพดานของ Fortuner นะ ตัวแชมป์มาใส่ได้ไหม เพราะว่าลูกค้าบางคนก็อยากได้ตัว หน่วงเวลาเวลาเปิดประตูเวลากดรีโมทอะไรเงี้ยอยากได้ตัวหน่วงเวลาให้เวลากดเปิดรีโมทนะครับ ให้ไฟในรถมันสว่างก่อนอย่างเงี้ย แล้วก็เวลาล็อกรถอะไรเงี้ยให้ไฟมันหน่วงนะฮะ มันก็จะตัวนี้มันจะเหมือนกับตัว วีโก้ นะครับ ก็คือ อ่าไฟมันจะเป็น อ่าสวิตช์ปิดเปิดอย่างเดียว มันจะไม่มีไฟดอประตูนะฮะที่ตรงช่องหน้านะที่แล้วก็ที่ใส่แว่นเนี่ยครับ แล้วก็ ไฟมันไม่ค่อยสว่างด้วยนะฮะก็จะเหมือนกันเลยนะฮะ ก็คันนี้ลูกค้าเขาก็เลย อ่า เอามาให้ลองแกะดูว่าแปลงได้ไหมก็แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเขาซื้อมาแล้วด้วยนะฮะก็เลยอยากจะให้ผมลองแปลงดู นะฮะ
ใน Fortuner เนี่ยมันจะมืดก็ ถ้าไม่มีไฟดอเนี่ยมันก็จะมีแค่ตรงเพดานกลางใช่ไหมครับ ก็เผื่อมีลูกค้าท่านใด สนใจอยากแปลงหรือเอาไปทำตามก็ได้นะครับ ผมก็ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จะต้องถอดโครงเหล็กอันนี้ออกด้วยถึงจะใส่ได้นะครับ ใส่เป็นของ Fortuner แชมป์หรือของ วีโก้ ก็ได้ครับเป็นว่าลูกค้าไปซื้อมาผิดนะไปซื้อมาผิดอันเนี้ยไปเอาสีเทามาไปซื้อของ วีโก้ มา วีโก้ ตัวแชมป์อ่ะมันเป็นสีเทา แต่จริงๆมันก็ใช้ได้แหละแต่มันแค่มันไม่สวยเฉยจริงๆมันมีสองสีอย่าซื้อผิดนะครับมันจะมีสีครีมกับสีเทานะก็อันนี้มันจะได้ฟังก์ชันเรื่อง อ่าเป็นรูปดอประตูคือเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ยมันก็จะ อ่า พอเราเปิดประตูมาไฟมันก็จะสว่างเลยเพราะว่ารถคันนี้เขาใส่จอเพดานนะครับไฟก็จะไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่แล้วก็ อยู่ด้านท้ายนู่นมันก็ไกลไปตรงข้างหน้ามันมืดไงแล้วก็ ฟังก์ชันที่เป็นแบบว่าเหมือนเดิมก็คือว่า เวลาเราปิดประตูแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมปิดประตูให้ดูนะ เหมือนเดิมๆโรงงานเลยครับ เผื่อท่านใดอยากเอาไปทำตามนะ ก็ต่อฟังก์ชันเนี่ยก็จะเหมือนกับรถเลยครับก็ยังจะมีไฟดอนะฮะปิดประตูอย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ได้สตาร์ทรถนะครับสตาร์ทรถเนี่ย สตาร์ทรถปิดประตู มันมันจะหน่วงนะครับ มันก็จะไม่ดับเลย ไฟในรถก็ยังสว่างอยู่นะครับ แต่ถ้าเราล็อกรถนะฮะ กดรีโมท นะฮะ ออกจากรถเนี่ย อ่า ดับแหละ แต่ถ้าเราออกจากรถเลย เปิดประตูใหม่นะครับ ปึ๊บ นี่ เปิดประตูแล้วก็ปิดประตูมันจะไม่ดับ มันจะหน่วงเวลาให้แล้วครับ ให้เราเก็บของ แต่ถ้าเราล็อกรถเลย มันจะดับเลยเห็นไหมฮะ นะฮะ เปิดรถ เนี่ย พอเราเปิดรถไฟมันก็จะสว่างให้เอง คือในรถมันจะสว่างให้เลย คือต่อแบบฟังก์ชันเดิมๆของรถเลยนะครับ ก็เผื่อท่านใดอยากได้อยู่ เพราะเป็น Fortuner ตัวเก่าครับ เพราะด้านหน้าตรงนี้ห้องโดยสารตรงนี้มันจะมืดๆหน่อยตอนกลางคืน ก็ระบบหน่วงก็ยังใช้ได้อยู่นะ นี่เห็นไหม เวลาเราเปิดประตูอย่างนี้นะครับ เปิดประตูแล้วมันติด ขึ้นรถมา แล้วเราก็สตาร์ทรถเลยนะ อืม ไฟก็จะดับ นะฮะ ไฟก็จะดับแล้วก็ กดดูแผนที่ได้ทีละดวงได้เหมือนเดิมอย่างนี้นะครับเห็นไหม ส่วนนี้โยกไปโยกมาก็จะไม่ติดแหละ ถ้าเปิดดอค้างไว้แล้วครับจะดีนะฮะ ก็เพื่อท่านใดอยากทำตามหาอยู่หรือเล็งอยู่หรือสนใจอยู่ก็เอาไปทำตามดูได้นะครับ แปลงไม่ยากครับแปลงง่าย ก็ คือขั้นแรกก็คือว่าเจาะโครงเหล็กอันนี้ออกก่อนนะครับ มันจะมีอาร์คอยู่ อาร์คอยู่ตรงนี้ ตรงมุมนี้นะครับ เจาะอาร์คนี้ทิ้งไปเลยครับ แล้วก็ของผมเนี่ยผมไม่ได้ใส่เหล็ก ไม่ได้ซื้อเหล็กเข้าใหม่ๆนะครับ ก็คือทำเหล็กรูง่ายๆเลยพาดขึ้นไปอย่างนี้ครับ ก็จะใส่ในตำแหน่งเดิมอย่างเงี้ยครับ ใส่ในรูเดิมอย่างนี้เลยครับใส่ได้ เอาเหล็กรูพาดได้เลยครับ ง่ายๆทำตามได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดอยากจะทำก็แต่ถ้าอยากให้แปลง วีโก้ Fortuner ตัวเก่าเนี่ยแปลงได้นะครับ คือจะซื้อไฟมาแล้วมาให้ผมแปลงก็ได้ นะหรือจะให้ผมสั่งไฟให้ก็ได้ อันนี้เป็นไฟแท้เบิกศูนย์นะครับ แต่ว่าลูกค้าไปซื้อสีมาผิด โอเค คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ